พระราชกรณียกิจด้านการศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งมั่นพระราชหฤทัยเกื้อหนุนเกื้อกูลเผยแผ่และธำรงไว้ซึ่งการสืบทอดพระพุทธศาสนาดังที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆด้านศาสนาอันเป็นที่ซาบซึ้งใจของราษฎรชาวไทยทุกหมู่เหล่าเสมอมา เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทรงพระดำเนินขึ้นลงพระบรมบรรพตหรือเจดีย์ภูเขาทองวัดสระเกศราชวรมหาวิหารทางบันไดจำนวนหกร้อยแปดสิบแปดขั้นเพื่อทรงห่มผ้าองค์พระเจดีย์บรมบรรพต และสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ แม้เส้นทางที่ทรงพระดำเนินจะเต็มไปด้วยความลาดชัน หากแต่ด้วยพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นด้วยความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงพระดำเนินขึ้นสู่ด้านบนพระเจดีย์บรมบรรพตด้วยพระพักตร์อันสดใส นอกจากนี้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆเสมอมารวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ